สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ การที่คุณจะรักใครสักคนนั้น คุณต้องรักในสิ่งที่เขาเป็น รักในตัวตนของเขา แต่การที่คุณจะรักใครสักคน ต้องไม่เลือกรักที่เขาหล่อ เขารวย เขาสวย เขาดูดี แต่คุณควรเลือกที่จะรักคนที่เขาทำให้คุณมีความสุข อยู่กับคุณแล้วสบายใจ สามารถระบายได้ทุกเรื่อง มีอะไรก็พูดก็บอกกันตรงๆ การที่คุณเป็นแฟนกัน บางคู่อาจมีสิ่งที่ชอบเหมือนกัน หรือบางคู่อาจมีสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกัน และสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกันนี่แหละครับ คือสิ่งที่คุณต้องปรับตัวเข้าหากัน และก็ควรจะปรับทั้งสองฝ่าย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ ทริคปรับตัวเข้าหากัน เพื่อความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง เมื่อคุณทะเลาะกัน อ่านไม่ผิดหรอกครับ คุณต้องทะเลาะกัน ทะเลาะกันในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาแต่จะหาเรื่องหรือจ้องจับผิดอยู่ตลอดเวลา แต่ทะเลาะกันในที่นี้หมายถึงหากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ หรือเกิดเรื่องที่คุณไม่สบายใจจากคำพูดหรือการกระทำของเขา คุณควรพูดความคิดของคุณออกไป บอกเหตุผลต่อให้สิ่งที่คุณระบายออกไป จะต้องทำให้คุณทั้งคู่ต้องทะเลาะกันก็ตามแต่นั่นคือทางที่ดีอีกทางหนึ่งที่คุณและแฟนจะสามารถเคลียร์และรับรู้ความคิดเห็นของอีกฝ่ายว่าเขาชอบหรือไม่ชอบหรือต้องการอะไรทำให้หลังจากที่คุณทะเลาะกันและมาเจอกันตรงกลางหรือมีอีกฝ่ายเสียสละยอมมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นแน่นแฟ้นมากขึ้นครับ ข้อที่สองสงสัยอะไรให้ถาม เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เวลาคู่รักหลายคู่เกิดเรื่องแล้วส่วนใหญ่มักจะเงียบไม่ยอมพูดไม่ยอมถามพอวันหนึ่งทนไม่ไหวแล้วก็มาระเบิดลงสุดท้ายก็ไปกันไม่รอดปล่อยให้เรื่องมันกัดกินความรู้สึกไปเรื่อยๆทางที่ดีก็คือสงสัยอะไรให้ถามสงสัยอะไรให้พูดอย่าคิดเองเออเองอย่าไปคาดหวังว่าอีกฝ่ายจะเดาออกว่าคุณไม่พอใจเขาอยู่เพราะอีกฝ่ายบางทีเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกำลังน้อยใจหรือไม่พอใจอะไรกันอยู่ครับข้อที่สามบางเรื่องให้อภัยและลืมลืมมันไปก็ได้ คนรักกันก็เหมือนลิ้นกับฟันนั่นแหละครับต้องมีกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วแต่พอเวลาโกรธกันแล้วบางคู่ก็เผลอระเบิดอารมณ์ออกมาทั้งหมดจนทำให้อีกฝ่ายเสียใจเข้าจนได้นอกจากนี้สิ่งที่เกิดกับคุณสาวๆอย่างคุณก็คือเวลางอนก็งอนมันข้ามวันข้ามเดือนกันเลยทีเดียวคุณหนุ่มๆเขาก็มีขีดจำกัดความอดทนเหมือนกันนะครับเพราะอย่างนั้นเรื่องอะไรที่ให้หยวนหยวนยอมยอมกันได้ก็ทำเป็นลืมๆกันไปบ้างและให้อภัยกันเถอะครับนอกจากจะเป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีแล้วยังทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่รู้จักระงับอารมณ์และดูน่าเกรงใจขึ้นอีกด้วยครับข้อที่สี่กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ การที่คุณมีคนรักนั่นคือการที่คุณอยากมีคนคอยอยู่ข้างๆคอยรักและเอาใจใส่ใช่ไหมล่ะครับแน่นอนเลยว่าเวลาที่คุณท้อหรือเหนื่อยไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้กำลังใจจากคนรักอีกแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่คอยทำให้ใจของคุณชุ่มชื่นและมีกำลังที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไปรู้แบบนี้แล้วก็รีบกดมือถือส่งข้อความไปให้คนรักของคุณกันเลยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ สี่ ทริคปรับตัวเข้าหากันเพื่อความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาการปรับตัวเข้าหากันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องกระทำอย่างเร่งด่วนครับเพราะมันคือวิธีที่ช่วยทำให้ความรักของคุณอยู่กันได้อย่างยั่งยืนและยาวนานต่อไปครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ